สำหรับลูกจ้างที่ต้องการเข้ามายื่นใช้สิทธิ์ e-Service สำหรับประชาชนของกรมนะครับ ก็เริ่มจากการลงทะเบียนก่อนเลย ใช้บัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองนะครับ โดยกดปุ่มลงทะเบียนตรงนี้ และทีนี้เราก็ต้องเลือกว่าเป็นสำหรับประชาชน สำหรับประชาชนทีนี้เราก็ต้องกรอกข้อมูลที่ถูกต้องและที่อยู่ที่ติดต่อได้ลงไป เช่น สมมุติว่าใส่ชื่อนามสกุลนะครับ สัญชาติตรงนี้ก็ระบุด้วย ตรงนี้สำคัญครับ สำหรับลูกจ้างที่จะลงทะเบียนหรือผู้ใช้งานที่จะลงทะเบียนนะครับ ให้ให้ระบุที่อยู่ที่ติดต่อได้เนื่องจากเวลาท่าน จะ ดำเนินเรื่องต่างๆของกรม ไม่ว่าจะเป็นการยื่นคำร้อง หรือขอจดทะเบียน หรือขอขึ้นทะเบียน หรือขอลงทะเบียนเข้ารับการฝึกอบรมเนี่ย จะจะต้องมีที่อยู่ที่ให้เจ้าหน้าที่กรมติดต่อกลับได้นะครับ เอาที่อยู่ที่ติดต่อท่านได้เลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้อ่าโอเค ประเภทบัตร อย่างที่บอกครับ สามารถให้คนต่างชาติ ลงทะเบียนได้ด้วย โดยใช้รูปแบบอื่นๆด้านล่าง แต่ผมแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยก็ default ไปเลยครับว่าเป็นบัตรประชาชน แล้วเราก็ใส่หมายเลขบัตรลงไป นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมฮะ ขอเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ ใส่มือถือมายิ่งดีฮะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ คือเราเข้าใจนะครับว่าบางบางครั้ง ผมเห็นข้อมูลที่ลูกจ้างเคยบันทึกเข้ามาเนี่ย ลูกจ้างอาจจะไม่อยากให้ข้อมูล เพราะกลัวอะไรบางอย่าง เช่น กลัวจะบอกจะมองว่าโอเค เจ้าหน้าที่เราจะเอาข้อมูลไปแจ้งนายจ้างไหม แล้วจะเกิดปัญหาจากการดำเนินการไหมไม่นะครับ จะเป็นจะจะเป็นการปกปิดนะครับ เจ้าที่กรมจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลให้กับหน่วยงานภายนอกนะครับ เราใช้เพื่อติดต่อท่านเท่านั้น เพราะว่าหลายๆบริการของเราทุกบริการของเราต้องมีการขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ ดังนั้นรบกวนระบุที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับ แล้วก็อีเมลนี่ก็สำคัญ หลังจากนั้นลองสังเกตครับ รหัสผู้ใช้งาน รหัสผู้ใช้งานของประชาชนนะครับ สิ่งสำคัญเลยมันจะต้องขึ้นต้นด้วยตัว P นะครับ มันไม่ใช่รหัสประชาชนเฉยๆละ มันจะต้องขึ้นต้นด้วยตัว P ใหญ่ ตามด้วยรหัสประจำตัวประชาชนหรือรหัสที่เราใส่ในช่องนี้ครับ ตรงหมายเลขบัตรเนี่ย เป็นรหัสผู้ใช้ รหัสผ่านก็ตั้งเองตามกระบวนการที่กรมกำหนดครับ ก็คือเป็นตัวอักษรและตัวเลขรวมกันไม่น้อยกว่า แปด ตัว สามารถเปิดลูกตาเพื่อดูได้ ตัวใหญ่ตัวเล็กมีผลนะครับ เช่นถ้าเป็น A ใหญ่หรือ A เล็กเนี่ยมีผลนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเวลาตั้งก็ ต้องตั้งและต้องจำให้ได้ด้วย สองช่องเหมือนกันครับ หลังจากนั้นให้คลิกตรงที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ถ้าเป็น ไอ ดี ที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน จะมีหน้าต่างเพื่อให้ ผู้ใช้งานคลิกตาม คำสั่งที่ขึ้นมา เช่น กรุณาคลิกรูปสะพาน อาจจะมีมากกว่าหนึ่งรูป กรุณาคลิกรูป ไฟจราจรเป็นต้นอย่างนี้นะครับ และถ้าทำสำเร็จเครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วกดบันทึก หลังจากบันทึกแล้วนะครับรหัสผู้ใช้งานท่านจะมีตัว P ตัวใหญ่นำหน้านะครับ และตามด้วยเลขบัตรของท่าน ท่านสามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบของกรมได้ทันทีนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วท่านก็จะเห็น เมนูในการให้บริการของกรมตามนี้ครับ